สวัสดีค่ะภัทรสรสตอรี่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสรสตอรี่ fc.Tp นะคะ และคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศยามฝนตกนะคะ ฝนตกปรอยๆนะคะ ตอนนี้ ฝนก็ตกเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะหยุดเท่าไหร่ หยุดไปวันหนึ่งก็ตกมาอีก บางทีตกตอนกลางวันกลางคืนหยุด บางทีตกกลางคืนกลางวันหยุด ตอนนี้กำลังเริ่มมานะคะ ฝนกำลังเริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ เรามาทักทายกันวันฝนตกนะคะ ทุกคน ทักทายกันก็ภัทรสรสตอรี่ก็อ่าครูพัฒน์เนาะครูพัฒน์ก็ เป็น fc.Tp นะคะ fc.Tp สีเขียวนะคะ สายเขียว fc.Tp สายเขียวก็เข้ามาให้กำลังใจลุงช่างและป้าสวนผักนะคะ ก็ เราก็มาเป็นกำลังใจลุงช่างและป้าสวนผัก ก็ยังอยู่ที่เดิมยังไม่ไปไหนอยู่กันจนเฒ่าจนแก่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ สนับสนุนสินค้าของบริษัทมนโอม ช่วยประชาสัมพันธ์สินค้าของบริษัทมนโอมนะคะ ก็ ช่วย กันคนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือนะคะ ก็พามาชมคลิปและเห็นนกบินอยู่นะคะ เอ่อมาชมบรรยากาศเนาะทำคลิปชมบรรยากาศและเห็นนกบินอยู่นะคะ ก็ เดี๋ยวก็ขอฝากนะคะ ฝากทุกท่านอ่าเป็นกำลังใจกับช่องมนโอมชาแนลป้าแตนชาแนลนะคะ สองช่องหลักคือช่อง YouTube เป็นรายได้หลักของลุงช่างและป้าสวนผักนะคะ ทุกคน ง่ายๆ เราแค่เข้าไปชมคลิปโดยไม่ข้ามโฆษณาก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีของลุงช่างแล้วนะคะ เราก็ช่วยกันนะคะ คนละไม้ละมือเนาะ อย่างสินค้าของทีพีก็เหมือนกันใครสะดวกที่จะสั่งซื้อสินค้าอยากจะใช้สินค้าอะไรก็สั่งเข้าไปได้ครูพัฒน์ก็ใช้แต่เฉพาะเอ่อสั่งซื้อแต่เฉพาะที่เราใช้นะคะ เราใช้อะไรเราก็ซื้ออันนั้นนะคะครูพัฒน์ก็ใช้ ที่เปลืองที่สุดก็คือสบู่นะคะ ซื้อบ่อยแล้ว แต่อย่างอื่นไม่เปลือง อย่างครีมกันแดดเนี่ยโอ้ยเมื่อไหร่จะหมดก็ไม่รู้เป็นปีนั่นแหละนะ ก็ของมันใช้ไม่เปลืองเนาะก็เราก็เก็บไว้ใช้ได้นานด้วย แล้วก็ เจลล้างหน้าก็เหมือนกันหน้านิดเดียว <laughs> ล้างไม่ได้ล้างบ่อยนะคะ ล้างวันละสองรอบ ก็มันก็ไม่หมดง่ายนะคะ แต่ที่ใช้เปลืองที่สุดก็คือสบู่ ก็แค่นั้นนะคะ ก็สินค้าของ ที พี ก็คือ ครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดดที่ครูพัดใช้อยู่ ก็ ที พี Skin Cream นะคะ เซรั่มครีมกันแดด เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า สบู่ Honey Soap นะคะ ที พี Coffee ที พี Cocoa แล้วก็ ที พี Collagen Plus with C นะคะ ก็ท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าของบริษัทมนโอมก็สั่งเข้าไปที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด แอดเข้าไปทางไลน์นะคะ ไลน์ at ที พี Skin Official นะคะ ก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกัน เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ยังมีอีกเยอะในจลานองค์ปู ลุงลุงช่างเขาก็ ที่จริงหลายๆหลายๆคนก็บอกว่าลุงช่างทำไมทำงานเองทำไมไม่จ้างเอาเราก็รู้เนาะรายได้มีไม่เยอะ ค่าใช้จ่ายเยอะกว่าไหนจะลูกเรียนหนังสืออีกสองคนไหนจะค่าผ่อนรถอีกไหนจะค่าทนายดูซิดีนะโชคดีนะที่มีผู้ใหญ่ใจดีคอยให้กำลังใจและคอยสนับสนุนอยู่ดีที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีซื้อ หวยลอตเตอรี่ให้นะซื้อลอตเตอรี่ให้ก็ยังถูกอีกงวดที่แล้วนะคะยังลุงเอ่อป้าสวนผักบอกว่างวดนี้ป้าแย่แน่ๆเลยกำลังคิดหาทางว่าจะเอาเงินที่ไหนมามาใช้ให้ทนายแล้วก็ใช้หลายๆอย่างด้วย โชคดีมากเลยนี่แหละคนเราเวลาถึงตาจน มันก็จะมีช่องทางให้เราเดินเสมอ ทุกชีวิตนะคะทุกชีวิต เหมือนกันหมดนะคะเวลาเราเจอทางตันก็จะมีช่องให้เราได้เดินเสมอ หมั่นทำบุญนะคะหมั่นทำบุญ ทำบุญแล้วก็ทำทานด้วยนะคะไม่ใช่ทำบุญอย่างเดียวก็ต้องทานต้องให้ทานด้วยเพื่อผลบุญกุศลที่ ที่จะหนุนนำเราเวลาเราไปถึงตาจนเราไปเจอช่องทางที่มันตันเราก็จะได้ มีช่องทางให้เราเดินนะคะก็ป้าสวนผักเราลุงช่างเราก็เหมือนกันนะคะเขาเขาเจอปัญหาชีวิตที่หนักหนาสาหัสสุดท้ายเขาก็มีทางให้เดินพวกเราไงพวกเราที่เป็น fc.Tp นี่แหละช่วยเขา หนึ่งกำลังใจที่เข้าไปดูช่องมนโอมชาแนลป้าแตนชาแนล หนึ่งไลค์หนึ่งวิว รวมกันเป็นล้านวิวแต่ละคนแต่ หนึ่งคนหนึ่งวิว สิบคลิปสิบวิว แล้วเราไปดูกี่คลิปต่อหนึ่งวันนะคะดูกี่คลิปต่อหนึ่งวันเวลาเขาไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมงเราก็อยู่ด้วยกันหนึ่งชั่วโมงจอดฟังป้า สวนผักคุยฟังลุงช่างคุย ก็ถือว่าได้ส่วนนั้นไปแล้วไหนจะค่าโฆษณาก็ถือว่าเป็นรายได้หลักที่ลุงช่างกับป้าสวนผักเป็นรายได้ที่เขาก็ถือว่าเป็นกอบเป็นกำที่พอจะเป็นค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างได้เนาะมันไม่ได้ลงทุนอะไรอ่ะเราก็ไม่ได้ลงทุนลุงช่างก็ไม่ได้ลงทุนลุงช่างก็มานั่งทักทาย อ่า เอฟ ซี เนาะเราเป็น เอฟ ซี เราก็เข้าไปให้กำลังใจลุงช่างผู้ใหญ่ใจดีเยอะมากที่ให้กำลังใจเนาะผู้ใหญ่ใจดีก็สั่งซื้อสินค้าสนับสนุนสินค้าให้สติกเกอร์นะคะให้สติกเกอร์เป็นมาลัยออนไลน์อีกก็ถือว่าเป็นรายได้ก็ช่วยกันนะคะทุกคนช่วยกันสนับสนุนสินค้าช่วยกันเข้าไปชมคลิปรายจ่ายเยอะนะคะรายจ่ายเยอะลานองค์ปู่ต้องบูรณะอีกเยอะแยะมากมายต้องช่วยกันทนุบำรุงนะคะ ถือว่าเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ fc.Tp ทุกคนทุกท่านที่ เคารพและศรัทธานะคะ ความเคารพศรัทธา มันไม่ได้ว่าเฉพาะว่า เออ บางคนอาจจะคิดว่าคนคนหลายๆคนที่เขาเขาบอกว่า เป็นปูนปั้นอะไรแบบนี้ อย่าคิดแบบนั้นนะทุกคน <coughs> ต้องคิดว่า เราอย่างครูพัฒน์เนี่ยครูพัฒน์คิดว่า <coughs> ทุกอย่างที่เรา เราปั้นขึ้นมา เรานับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราไปกราบไหว้บูชาสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วตรงนั้นน่ะ หัวใจของล่ะ แล้วทำไมไม่คิดถึงหัวใจขององค์ปู่ปาริจิตล่ะ พระกี่รูปที่พระกี่องค์ที่เข้าไปอยู่ตรงนั้น อายุนับพันปีอ่ะ <coughs> ขอโทษนะคะ อายุนับพันปีที่เข้าไปอยู่ในหัวใจขององค์ปู่ปาริจิต และกี่องค์ล่ะเข้าไปอยู่ตรงนั้น ทุกอย่างได้รับการปลูกเสกมาไม่รู้กี่กี่รอบ ไม่รู้กี่ครั้ง ของดีทั้งนั้นที่ทุกคนให้ลุงช่าง เอาไปใส่ตรงนั้นหมด ทุกคนเอาไปใส่ตรงนั้นหมด ความศักดิ์สิทธิ์ก็คือเกิดขึ้นจากตรงนั้นไงอันดับแรก <coughs> เกิดขึ้นจากตรงนั้นตรงที่ตรงที่เราเอาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาสิ่งที่เราเคารพบูชาไปไว้หัวใจขององค์ปู่ปาริจิต ก็เลยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใครขออะไรได้ คนที่นับถือจริงๆ คนที่ศรัทธาจริงๆ ขอและได้สมดังใจนะคะ ถ้าคนไหนที่ขอยังไม่ได้ เราไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าท่านไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ บางทีอ่ะ บางทีเราอาจจะบุญไม่ถึงท่านก็ได้เนาะ เราอาจจะบุญไม่ถึงท่าน เราก็ต้องทำบุญกับท่านเยอะๆ เราจะได้มีบุญถึงนะคะ เพื่อ <coughs> เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของพวกเรา ใครไปใครมาใครเดินผ่าน ใครผ่านตรงนั้น ก็แวะไปนะคะ แวะไปกราบองค์ปู่ปาริจิตนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง ขอพรทุกคนขอพรเขาได้หมด คนที่เขาขอหลายๆท่านที่เขาได้ เรายังรู้เลยว่ามีใครบ้างที่เขาได้อะไร เรารู้หมด fc.Tp ทุกคนรู้หมด ใครที่ติดตามลุงช่างป้าสวนผักเหมือนกับครูพัฒน์นะ ทุกคนก็จะได้รู้หมดแหละว่า ศักดิ์สิทธิ์มีจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เราเราไม่เชื่อก็ไม่ต้องลบหลู่ เราก็ดูก่อนนะคะครูพัฒน์นี่ ไม่ใช่ว่าเรางมงายนะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมีนะคะ ที่เราเคารพนับถือเราเป็นศาสนาพุทธ เราก็ต้องเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นะคะ เพื่ออย่างน้อยที่สุดก็เป็น เขาเรียกอะไร เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ความเชื่อส่วนบุคคล ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเชื่อของเราก็พอแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้คุยมายาวเลยนะคะ ก็ขอฝากทุกท่านกันแล้วกันนะ อย่าลืมพิมพ์ แอท ที พี Skin Official นะคะ สั่งซื้อสินค้าของบริษัทมนโอมนะคะ ก็ คลิปนี้ก็มาดูฝนตกนะคะ ก็ ครูพัฒน์ก็จะมีเรื่องพูดอย่างนี้แหละ เวลาเข้ามาถือโทรศัพท์นะคะ ก็จะมีเรื่องพูด ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆ fc.Tp ทุกท่าน ขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี สายกินสายเที่ยว ขอบคุณสายเกษตรนะคะ แล้วก็ขอบคุณเจ๊ดันป่าดัน ขอบคุณสมาชิกช่องที่เป็นสมาชิกช่อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนทุกๆอย่างนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย